สวัสดีครับ สิบตำรวจโทธเนศ ปราณีสอน รหัสนักศึกษา 68523502105 กลุ่มเรียน 651 ห้องเรียนกรุงเทพ รุ่น 7 ห้อง 2 เสนออาจารย์ธนวัฒน์ พิสิทธิ์จินดา วิชากฎหมายอาญา ภาคทั่วไป กฎหมายอาญา คือกฎหมายที่กำหนดกติกาการแสดงออกทางพฤติกรรมของมนุษย์บางประการ ซึ่งกติกาดังกล่าวอาจจะอยู่ในรูปแบบการห้ามหรือการให้ทำ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบททางสังคมที่มนุษย์นั้นอาศัยอยู่ ส่วนการฝ่าฝืนกติกาที่ว่านี้ก็ต้องรับโทษทางอาญา เช่น ประหาร จำคุก กฎหมาย ตัวอย่าง นาย ก ต้องการฆ่าตัวตาย นาย ก จึงนำเชือกแขวนคอตัวเองกับต้นไม้เพื่อฆ่าตัวตาย แต่ปรากฏว่ากิ่งไม้หัก เพราะรับน้ำหนักของนาย ก ไม่ไหว ด้วยเหตุนี้นาย ก จึงไม่ตาย ท่านเห็นว่าการกระทำของนาย ก ดังกล่าวมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิต มาตรา 288 ถึงมาตรา 294 หรือไม่ เพราะเหตุใด คำตอบ ประเด็นที่ 1 นาย ก ไม่ต้องรับผิดทางกฎหมายอาญา เพราะไม่ครบองค์ประกอบของความผิด เนื่องจากวัตถุแห่งการกระทำจะต้องเป็นผู้อื่น มิใช่ตนเอง ด้วยเหตุนี้การกระทำของนาย ก จึงขาดองค์ประกอบภายนอกของมาตรา 288 ประเด็นที่ 2 นาย ก ไม่มีความผิดฐานฆ่าตัวตาย หรือพยายามฆ่าตัวตาย เนื่องจากไม่มีบัญญัติไว้เป็นความผิด หลักกฎหมายอาญาเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และความซื่อสัตย์สุจริต หลักกฎ ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และความซื่อสัตย์สุจริต หลักกฎหมายอาญาเป็นหลักที่บัญญัติแก่โทษเพื่อป้องกันและระงับการกระทำความผิดที่กระทบต่อสิทธิ ค่าร่างกาย ทรัพย์สิน และเสรีภาพของบุคคลอื่น กฎหมายอาญาจึงมีจุดมุ่งหมายสำคัญในการ คุ้มครองสังคม และส่งเสริมให้สมาชิกในสังคมเสมออยู่ภายใต้บรรทัดฐานแห่งคุณธรรมและจริยธรรมขั้นพื้นฐาน การตระหนักถึงคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์ และความเสียสละ จึงเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนไม่ละเมิดกฎหมายอาญาโดยอุทานในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ หรือความผิดที่มีมูลเหตุจากความโลภและเห็นแก่ตัว และเห็นแก่ประโยชน์ การส่งเสริมให้บุคคลมีจริยธรรมและความซื่อสัตย์จะช่วยลดความจำเป็นในการใช้กฎหมายอาญา และทำให้การบังคับใช้กฎหมายอาญามีประสิทธิภาพมากขึ้น ความมีวินัยตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม วินัยและความรับผิดชอบเป็นหลักพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันในสังคม และเกี่ยวข้องโดยตรงกับแนวคิดของกฎหมายอาญา ซึ่งมีจุดมุ่งหมายในการสร้างระเบียบและความสงบเรียบร้อย กฎหมายอาญาไม่ได้เพียงแต่ใช้ลงโทษผู้กระทำความผิด แต่ยังเป็นเครื่องมือในการปลูกฝังวินัยทางสังคม เช่น การเคารพกฎจราจร กฎหมายยาเสพติด กฎหมายเกี่ยวกับความผิดอาชญากรรมในชีวิตประจำวัน ซึ่งผู้ที่มีวินัยและมีความรับผิดชอบ ย่อมจะไม่ฝ่าฝืนกฎหมายโดยง่าย นอกจากนี้ การมีวินัยยังแสดงถึงความเคารพต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งสะท้อนถึงความรับผิดชอบทางกฎหมาย กล่าวคือ บุคคลต้องควบคุมตนเองให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย หากฝ่าฝืนก็ต้องรับผิดตามผลของการกระทำของตนเอง ความมีภาวะผู้นำและผู้ตามที่ดี การทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและความคิดของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบขององค์กรและสังคม กฎหมายอาญาสะท้อนถึงความสำคัญของการเคารพสิทธิของผู้อื่น และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคม ผู้ที่มีภาวะผู้นำหรือแม้แต่ผู้ตามที่ดีต้องเข้าใจและยึดหลักของกฎหมาย และไม่ใช้อำนาจหรือหน้าที่ ของตนไปละเมิดสิทธิผู้อื่น การทำงานเป็นทีม และการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นหลักการพื้นฐานในสังคมประชาธิปไตย ซึ่งกฎหมายอาญาให้ความสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพในชีวิตส่วนตัว และสิทธิในความปลอดภัยของร่างกาย หากไม่มีการเคารพกันในระดับบุคคล สังคมย่อมเสี่ยงต่อความขัดแย้งที่นำไปสู่การใช้ความรุนแรง ซึ่งจะนำไปสู่ความผิดทางอาญา การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับขององค์กรหรือสังคม ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทางกฎหมายเช่นกัน โดยเป็นการฝึกฝนให้บุคคลยอมรับและปฏิบัติตามกติกาของส่วนรวม ซึ่งเป็นหัวใจของการป้องกันอาชญากรรมและสร้างความยุติธรรมในระยะยาว ในฐานะนักศึกษากฎหมายอาญา ผมเชื่อว่าคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของนักนิติศาสตร์ในการทำประโยชน์แก่สังคมคือความยุติธรรม